รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สนับสนุนโดย แปรงสีฟันซิสเทม a ขนแปรงมหัศจรรย์พลังสปริง ต้องแปรงสีฟันซิสเทม a
สวัสดีครับ
ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ
เขย่งก้าวกระโดด
กระโดดใช้ชีวิตครับ
กระโดดใช้ชีวิตเจอพวกเราสามคนนะฮะดีเจจะคลื่นซี้ดผมดีเจเดครับผม
ครับ ผมดีเจอ้นครับ
ดีเจดอสครับ
ช่วงนี้เป็นช่วงใกล้เปิดเทอมแล้วนะ
ใกล้เปิดเทอมอ่ะ
หลายคนเนี่ยติดนิสัย
ถึงสาย
นอนดึกตื่นสาย
อ่า
เออแต่ที่แน่เปิดเทอมใหม่ปรับตัวให้ดีแล้วกันครับผม
อ่า
บางคนอาจจะย้ายโรงเรียนบางคนอาจจะเปลี่ยนชั้นใหม่ได้เพื่อนใหม่ๆก็ปรับตัวให้ดี
แต่ว่าวันนี้รายการของเราจะมีอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวเราไปดูพร้อมกันเลยครับ
และสำหรับรายการเขย่งก้าวกระโดดของเราวันนี้ ช่วงทำนองนั้นพบกับเส้นทางดนตรีที่มีการเดินทางเป็นแรงบันดาลใจแบบ Smile Show No Limit ของไอซ์ ศรัณยู ช่วงกระแสนิยม เอาใจคนรักกันดั้มกับรถไฟด่วนดีไซน์สุดพิเศษ อัปเดตผลงาน illustrator ไทยเลือดใหม่ที่ดังไปไกลถึงต่างแดน พบกับสวนน้ำแห่งใหม่สุดหรรษาที่กำลังเกิดขึ้นในเมืองไทย ช่วงออกสนามเปิดประสบการณ์สุดซี้ดกับเมนูสุดแซ่บระดับตำนาน ส้มตำถาดอุดรธานี และช่วงตัวจริง พบกับตัวจริงของคนทำหนังที่ happy ที่สุดในพศนี้ เต๋อนวพลธำรงรัตนฤทธิ์
ทำนองนั้นวันนี้ผมจะพาไปเรียกว่าโอ้โหอากาศร้อนนะเจอกับหนุ่มคนนี้แล้วเย็นเลย
จริงเหรอ
เฮ้ย
ใช่มาเอามาถูหลังถูหลังนิดนึง
ถูหลังเลยเหรอ
ใช่
ผมจำได้แม่นเลย
ครับใครฮะ
อะไรอ่ะ
ใหม่ล่าสุดเพลงนี้เขาเพิ่งปล่อยมา
จริงเหรอ
ครับ
จัดจัด
โอ้
จัดจัดจัดเป้ยเป้ยเป้ย
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเคลียร์เป้ยก่อน
จะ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 ได้แต่เสียงหลงเลยนะ
ฮะ
เป้ยมาจากไหนเนี่ย
ช่วงนี้เสียงไม่ค่อยพร้อม
เสียงไม่ค่อยดี
เป้ยมาจากไหน
มาจากเพลงเขา
มาจากเพลงเขา
ไอซ์ ศรัณยูหนุ่มที่มีรอยยิ้มสดใสและเป็นเอกลักษณ์ของตัวเอง
ครับ Prince of Smile ครับ
ในช่วงทำนองนั้นวันนี้ครับ ผมพามาพบกับศิลปินหนุ่มเจ้าของรอยยิ้มอันเป็นเอกลักษณ์ และแรงบันดาลใจในการเดินทางที่เป็นแรงผลักดันให้ก้าวเดินต่อไปในอนาคต ไอซ์ ศรัณยู วินัยพานิชครับ
จัดจาดาราจัดจัดจาดารา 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 จัดจาดารา อย่าทำให้รักเดียวมันหลงเดียวมันรักฉันตั้งหลักไม่ทันเดียวจะรั้งไว้ไม่ไหว รักมันปักหัวใจทำไง จะดึงออกไปก็ดึงไม่ออกอย่าทำให้คิดถ้าไม่รักฉันสักนิดเข้าใจผิดขึ้นมาฉันไม่รับผิดชอบทำให้เคลิ้มตลอดเพลอไปกอดแล้วเธอจะว่าไง จัดจาดาราจัดจัดจาดารา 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 จัดจาดาราจาดารา
และตอนนี้นะฮะเราอยู่กับหนึ่งหนุ่มที่เขาบอกว่าเขารักการท่องเที่ยวรักการเดินทางชีวิตเขาก็เหมือนกับการเดินทางนั่นแหละไอซ์
ครับผม ครับ
ศรัณยูครับสวัสดีคร
สวัสดีครัับสวัสดีพี่ๆเพื่อนๆทุกคนครับ
บ ครับผมเราเห็นว่าไอซ์เนี่ยเป็นคนชอบการเดินทางชอบการท่องเที่ยวจริงๆแล้วเป็นคนชอบเที่ยวขนาดไหนฮะ
อ่าครับผม จริงๆตั้งแต่เด็กเลยเนี่ยก็ไปสอบเอ่อการบินพลเรือน
ครับ
เพราะว่าอยากอยากเป็นนักบิน
อ่านักบินเพื่อที่ไปต่างประเทศ
ใช่ แต่ว่าเราก็โทษใครไม่ได้เพราะว่าเด็กๆแม่ให้กินปลาแล้วเราไม่ยอมกิน
ครับ <laughs>
ก็เลยเหมือน
ไอเขาเรียกว่าโอกาสและจังหวะด้วยแหละเออ
เอาเหรอเออใช่แต่ว่าบางอย่างมันก็พัฒนาไม่ทันจริงๆมารู้สึกว่าเฮ้ยแบบถ้าอย่างนั้นเราก็อยากทำอะไรที่เกี่ยวกับต่างประเทศก็เลยแบบ
ครับ
อยากเลือกเรียน
อืม
รัฐศาสตร์ระหว่างประเทศ
ครับ
อะไรเงี้ยคือแบบจะได้แบบติดต่อสื่อสารเป็นท่านทูตอะไรเงี้ยก็ว่าไปก็จริงๆพอตอน
อืม อืม
เลือกเรียนการบินพลเรือนตอนมสามเนี่ยหลังจากนั้นเนี่ยก็กินปลามาตลอดสามปีเลย
ครับ <laughs> พยายามพัฒนาพัฒนาให้สมองแข็งแรงเออจะได้จะได้แบบว่าตามฝันได้
ใช่แต่ว่าเออระยะเวลาสามปีอาจจะไม่ทันใช่
ครับ
ก็เลยไม่ได้อีกแล้ว
อืม อืม
<laughs> ก็เลยมาเลือกเรียนศิลปกรรมศาสตร์ก็จริงๆก็บอกที่บ้านไว้ว่าขอเรียนศิลปกรรมศาสตร์หนึ่งปี
อืม ครับ
แล้วก็เดี๋ยวปีหน้าเนี่ยจะกลับไป entrance ใหม่เพราะว่าอยากจะเข้ารัฐศาสตร์มากอะไรเงี้ยแต่พอเรียนเข้าจริงๆแล้วมันสนุก
อืม ครับ
แล้วก็ประกอบกับตอนนั้นพอเข้ามหาวิทยาลัยปุ๊บก็เริ่มเข้าแกรมมี่เลยครับ
อืม ครับ
ก็เริ่มแบบทำพิธีกรภาคสนามตอนนั้นอะไรเงี้ยก็เหมือนมันเริ่มมีงานให้ทำแล้วอ่ะแล้วมันก็
ครับ อืม
มันก็สนุกไปแล้วก็เลยก็เลยไม่ได้มีการ entrance ใหม่อะไรใหม่ละ
มันก็เหมือนกับเป็นการเริ่มต้นเดินทางในวงการวงการดนตรีของไอซ์
ใช่ใช่เป็นการเดินทางอีกรูปแบบหนึ่งอ่ะอืมครับผม
นะฮะ ครับผมนะครับ ไอซ์ครับถ้าเปรียบเทียบเส้นทางดนตรีของไอซ์กับการเดินทาง
จะเปรียบเทียบเป็นอะไรดีฮะ
เส้นทางดนตรีที่เดินผ่านมากับการเดินทางมันเหมือน มันเหมือนเส้นทางสายหนึ่งที่เราเดินไปแล้วก็เราผ่านจุดหมายที่เราอยากไปแล้วล่ะหมายถึงว่าเราเคยตั้งใจว่าเราจะเดินไปตรงนี้
ครับ ครับ
แล้วก็ไปเจอจุดหมายอันเนี้ยแต่พอเราไปถึงจุดหมายที่เราไปอ่ะ
ครับ อืม
เรายังเห็นเส้นทางอีกหลายเส้นมากที่มันน่าจะไปอีกทุกเส้นทางที่จะไปมันดูท้าทายมากแล้วมันก็แน่นอนว่าทุกเส้นทางที่เดินมันก็ต้องมีอุปสรรคบ้างอะไรเงี้ยแต่ว่าในที่สุดแล้วมันก็จะไปถึงเส้นทางเหล่านั้นหรือถ้าต่อให้ไปไม่ถึงเส้นทางเหล่านั้นอย่างน้อยก็เดินกลับย้อนกลับมาทางเดิม
ครับ อืม ครับ อืม
มันก็มันก็โอเคอยู่อะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นเหมือนแบบทุกๆวันที่แบบทำอยู่นี่มันเหมือนเราได้เดินทางแล้วก็ค้นหาสิ่งที่เราอยากที่จะเจอใหม่ๆในอนาคตตลอดเลย
อืม ครับผมการได้อยู่ในในวงการเพลงนะฮะพาไอซ์ได้เดินทางไปหลายประเทศพาไอซ์โกอินเตอร์
ครับ ใช่ จริงๆไม่อยากเรียกคำว่า go inter เลยอะเพราะว่า
ครับ
go inter มันคงต้องแบบโอ้ go inter อะไรเงี้ยแต่เหมือนไอซ์แบบได้มีโอกาสลองทำงานในต่างประเทศมากกว่าเป็นเป็นโอกาสที่ดีมากๆอะไรเงี้ยครับอืม
อืม ครับผมนะฮะทำงานที่ประเทศญี่ปุ่นใช่ไหมครับ
ญี่ปุ่น เป็นหลักครับแต่ว่าหลังจากญี่ปุ่นเนี่ยด้วยด้วยความที่พอเราเริ่มมีโปรไฟล์เนี่ย
อืม ครับ
ก็เลยได้ไปลองทำซิงเกิลในเกาหลี
ครับ
เพลงคนใจง่ายนี่แหละเวอร์ชันภาษาเกาหลีแล้วก็
ครับ
มันเป็นปีที่เราได้ไป Asia Song Music Festival พอดี
ครับ
มันก็ทำให้เหมือนเพลงนี้ได้มีคนได้ยินอย่างที่บอกแล้วเขาก็
อืม
เอาเพลงนี้เหมือนซื้อลิขสิทธิ์เพลงนี้ไป cover
แล้วไอซ์ไปเริ่มต้นโกอินเตอร์ได้ยังไงฮะ
คือจริงๆมันเริ่มต้นจากตอนแรกเนี่ยคือท่านประธานบริษัทใช่ไหมครับตอนนั้นทำกับ
ครับ
อี เอ็ม ไอ
ครับ
ใช่ไหมครับผมเขาก็เหมือนมาที่ประเทศไทย
อืม
แล้วก็ได้มีโอกาสเห็นมิวสิกวิดีโอนี้แล้วก็จริงๆแล้วจุดเริ่มต้นแรกเลยเนี่ยคือเขาประทับใจในคุณเป้ยปานวาด
ครับ อ๋อด้วยความเซ็กซี่ของ
ใช่ด้วยความเซ็กซี่ของคุณเป้ยปานวาด
คุณเป้ย ครับผม
ทีนี้ตัวคุณเป้ยเองเนี่ย
ก็เลยเห็นก็เลยจัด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 เลย
ใช่คุณเป้ยเองเขาก็ได้มีโอกาสไปถ่ายแฟชั่น
ฮะ
comics หรืออะไรก็ตาม
ครับ
ของญี่ปุ่นนะนะฮะ
ครับ
ทีนี้ตัวเราเองเราก็เหมือนแบบเขาก็สนใจในเราได้มีการพูดคุยกันแล้วก็ลองไปทำซิงเกิลที่นู่นที่ญี่ปุ่น
ครับ
จริงๆจังๆคือตอนนั้นที่ไปทำซิงเกิลที่ญี่ปุ่นเนี่ยต้องบอกว่า
อืม
จริงจังมากจริงตั้งแต่เหนือสุดของญี่ปุ่นยันใต้สุดของญี่ปุ่น
ครับ ครับ ไอซ์ได้แรงบันดาลใจนะฮะจากการเดินทางเอามาปรับใช้กับการทำงานยังไงบ้าง
ส่วนหนึ่งนะพี่ดอสทุกๆการเดินทางมันมีอะไรที่เราไม่รู้อยู่ข้างหน้าเสมอ
อืม
การทำงานหรือการใช้ชีวิตก็เหมือนกันน่ะมันมีอะไรที่เราไม่รู้อยู่เยอะมากอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นเราไม่รู้เราก็ต้องเดินไปเดินผิดเดินถูกก็ไม่รู้การเดินทางบางทีก็หลงทาง
ครับ อืม อืม
บางทีก็ผิดนี่ว่าบางทีก็สิ้นเปลืองโดยใช้เหตุแบบคือไม่ต้องไม่ต้องใช้แบบนี้ก็ได้หรืออะไรเงี้ยก็เหมือนกันบางทีแบบเราอาจจะถูกบ้างผิดบ้างแต่เราก็ต้องลองในที่สุดเราถ้าเราไม่เคยผิดเลยอะเราก็จะไม่รู้ว่าถูกคืออะไร
อืม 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 ครับ อืม อืมไอซ์คิดว่าตอนนี้การเดินทางของไอซ์เดินทางมาในเส้นทางดนตรีถึงจุดไหนแล้วครับ
จุดที่ไอซ์พอใจอ่ะพี่ดอสจุดที่ไอซ์รู้สึกว่าไอซ์ไม่เสียใจเลยถ้าจะไม่ได้อยู่ในวงการนี้แล้วเขาเรียกอะไรอ่ะไม่เสียใจที่เราได้ทำทุกอย่างที่เราอยากทำแล้วอ่ะเออเราเราได้ทำทุกอย่างที่เรารู้สึกว่ามันคือความฝันของเราแล้วอะไรเงี้ยคือ
อืม ครับ
คือถ้าสมมติว่ามีคนนึงสอนเราว่าไม่ได้นะต้องคิดตลอดเวลานะว่าจะต้องทำยังไงก็ได้ให้อยู่ในวงการบันเทิงนี้
อืม
forever อมตะอะไรเงี้ย
อืมอืมอืม
มันอาจจะเป็นไปได้แต่มันเป็นไปได้น้อยมากเพราะฉะนั้นจะคิดอยู่บนพื้นฐานของตัวเองว่า
ครับ
ไอ้ทำทุกวันอย่างตั้งใจมากๆแล้วก็มีความสุขกับมันทุกวันแต่ว่าไม่ได้คาดหวังว่าไอ้จะ
ครับ
forever จริงๆอะไรเงี้ย
วางอนาคตของตัวเองยังไงครับในฐานะที่เราเป็นศิลปิน
ก็ถ้ายังร้องเพลงได้อยู่ยังมีคนฟังเพลงอยู่ก็ยังอยากร้องไปเรื่อยๆ moment ที่มีความสุขที่สุดคือ moment ที่ได้ได้ยืนร้องเพลงแล้วมีคนฟัง
อืม
ยังคิดอยู่เลยว่าถ้าไม่ได้เป็นนักร้องจริงๆอ่ะบางทีแค่ร้องเพลงที่ไหนก็ได้อ่ะที่แบบ มีคนฟัง
ครับ
ในร้านอาหารก็ได้มั้งหรือหรือที่ไหนก็ได้ที่ร้องแล้วมีคนฟังหรือร้องให้เด็กๆฟังอะไรก็ตามที่ทำให้เราได้ทำงานแล้วก็มีอาชีพดำรงชีวิตอยู่ได้อะไรเงี้ย
อืมอืม
อืม
นะ
ใกล้กันขนาดนี้ยังคิดถึงเธอ จะคิดถึงกันสักแค่ไหนเมื่อเธอกลับไป
อะไรคือการเดินทางครั้งสำคัญที่สุดของไอซ์ ศรัณยูครับ
ไอซ์ว่าการได้มาเป็นนักร้องนี่แหละพี่ดอส
ครับ
มันสร้างทั้งความภูมิใจให้กับตัวไอซ์นะครับแล้วก็สร้างทั้งความภูมิใจให้กับครอบครัว
อืม
คือมันทำให้ไอซ์ได้ทำในสิ่งที่ตัวเองรักมีความสุขแล้วก็ได้มีรายได้เลี้ยงชีพดูแลตัวเองได้แล้วก็ได้ทำให้คนอื่นมีความสุขด้วยแล้วมันก็สร้างอะไรเยอะแยะมากมายการยอมรับในสังคม
อืม ครับ อืม อืม
การใช้ชีวิตอยู่อย่างรู้สึกเขาเรียกอะไรอะ stable แบบเสถียรอะไรเงี้ย
พูดถึงการเดินทางต่อของไอซ์ดีกว่าไอซ์มีอะไรอยากจะฝากให้กับแฟนๆเดินทางไปพร้อมกับไอซ์บ้างฮะ
ครับ ตอนนี้ก็กำลังขมักเขม้นมากๆครับกับการซ้อมละครเวทียังไงก็อยากให้มาดูกันสี่แผ่นดิน The Musical นะครับ
ครับผม
ผมเป็นตาอั้นนะครับ
อืม
ลูกหัวสมัยใหม่ของแม่พลอยนะครับ
แล้วผลงานเพลงล่ะครับไอซ์
ตอนนี้เพลงก็มีซิงเกิลใหม่ครับที่ที่ปล่อยครับชื่อเพลง
ครับ
Miss You นะ ครับผมใช่เป็นเพลงที่
Miss You
พูดถึงเวลาที่เราจะอยู่ใกล้จะอยู่ไกลก็ตามแต่ถ้าเรารู้สึกดีๆกับคนคนนี้เราไม่อยากอยู่ไกลเลยอะ
อืม
เราอยากอยู่ใกล้ๆอยู่ใกล้กันแค่นี้ก็ยังคิดถึงแล้วถ้าไปไกลๆยิ่งคิดถึงใหญ่เลยเป็นเพลงความหมายดีๆที่ไอรู้สึกว่า
ครับ อืม อืม
อยากให้ทุกคนฟัง เพลงที่ฟังแล้วยิ้ม
ครับ
จะได้ไม่ต้องเครียด
อืมนะครับรวมไปถึงวันนี้ไอซ์ ศรัณยูนะฮะอยู่กับเราในช่วงทำนองนั้นแน่นอนวันนี้ต้องมีโชว์พิเศษพิเศษมาฝากเราด้วยนะครับผมเป็นโชว์อะไรฮะวันนี้
ครับ วันนี้ก็จะโชว์เพลงพิเศษครับก็คือเป็นซิงเกิลใหม่พิเศษของไอซ์ครับ
ครับ อืม
ชื่อเพลงว่า Miss You อู้หู
โอ้เราจะได้ฟัง
ใช่
ที่นี่ด้วยฮะ
<laughs> คือปกติถ้าฟังที่อื่นจะเป็น Miss You แต่ถ้าฟังที่นี่จะเป็น
ฮะ
Miss You อู้หู
โอ้โหด้วย
ใช่
ฮะโอ้โหอัปปาก้าแม่ทำอะไรกันอยู่อะ
ใช่ ใช่
เออนะฮะเป็นโชว์พิเศษพิเศษแล้วก็บรรยากาศก็พิเศษด้วย
ครับ พิเศษมากเพราะว่าเหมือน เหมือนร้องเพลงอยู่กลาง ยุโรปตะวันตก
และวันนี้นะฮะต้องขอขอบคุณสถานที่ด้วยนะครับสถานที่สวยๆแบบนี้นะฮะอัปปาก้าวิวโชคชัยสี่นะครับและที่ขาดไม่ได้เลยต้องขอขอบคุณนะครับหนุ่มคนนี้เลยหนุ่มที่มีรอยยิ้มสดใสที่เป็นเอกลักษณ์นะครับและรักการเดินทางและที่สำคัญก็คือรักในการร้องเพลงครับไอซ์ ศรัณยู วินัยพานิชครับขอบคุณครับ
Yeah อยู่ใกล้กันขนาดนี้ยังคิดถึงเธอ คิดถึงกันสักแค่ไหน เมื่อเธอกลับไป ไม่ว่าจะทำอะไร miss you อยู่ได้ And everything I do miss you อยู่ได้ Everything I say I say it from my heart เธอจะเชื่อกันไหมก็ลองดูเองละกันครับใจฉันเองที่รู้มันบูมบูมบูมยังเป็นเพลงคนเดียวได้ก็เพราะเธอ และที่ฉันต้องทำไงไม่ว่าจะทำอะไรภาพของเธอก็ลอยมาหาแม้ไม่ได้เห็นหน้าทุกครั้งที่กระพริบตาฉันก็นึกถึงเธอทุกครั้งอยู่ใกล้กันขนาดนี้ยังคิดถึงเธอ คิดถึงกันสักแค่ไหน เมื่อเธอกลับไป ไม่ว่าจะทำอะไร miss you ได้ And everything I do miss you ได้ Everything I say I save it from my soul ใจของฉันจะโชว์ความรักว่าอูโอโอแก้มแดงๆของเธอมันบูมบูมบูมยังเป็นเพลงคนเดียวได้ก็เพราะเธอ แล้วที่ฉันต้องทำไงไม่ว่าจะทำอะไรภาพของเธอก็ลอยมาหาแม้ไม่ได้เห็นหน้าทุกครั้งที่กระพริบตาฉันก็นึกถึงเธอทุกครั้งใกล้กันขนาดนี้ยังคิดถึงเธอ คิดถึงกันสักแค่ไหน เมื่อเธอกลับไป ไม่ว่าจะทำอะไร miss you ได้ And everything I do miss you ได้ Whoa. เธอจะรู้ไม่รู้ฉันรักเธอแค่ไหน แล้วถ้าเธอได้รู้เธอจะหาว่าฉันบ้าไหม แล้วที่ฉันต้องทำไงไม่ว่าจะทำอะไรภาพของเธอก็ลอยมาหา แม้ไม่ได้เห็นหน้าทุกครั้งที่กระพริบตาฉันก็นึกถึงเธอทุกครั้งอยู่ใกล้กันขนาดนี้ยังคิดถึงเธอ คิดถึงกันสักแค่ไหน เมื่อเธอกลับไป ไม่ว่าจะทำอะไร miss you ได้ And everything I do miss you ได้ oh. คิดถึงกันสักแค่ไหน เมื่อเธอกลับไป ไม่ว่าจะทำอะไร miss you ได้ When everything I do miss you ได้ คิดถึงเธอ
ช่วงหน้าเอาใจคนรักกันดั้มกับรถไฟด่วนดีไซน์สุดพิเศษ อัปเดตผลงาน illustrator ไทยเลือดใหม่ ที่ดังไปไกลถึงต่างแดน และเกาะกระแสสวนน้ำแห่งใหม่สุดหรรษาที่กำลังจะเกิดขึ้นในเมืองไทย ติดตามได้ในเขย่งก้าวกระโดด
One nil and the crowd goes wild.
Son, I got fifty thousand fans screaming my name.
But not here.
Well, I've got boots that aren't even out yet.